ยิ่งคุณพยายามไม่เป็นผู้นำคนจะอยากให้คุณนำอำนาจคือสิ่งที่คุณได้จากตำแหน่งแต่บารมีคือสิ่งที่คนให้คุณแม้คุณไม่ต้องขอสามตัวละครในตำนานกับสูตรลับอำนาจและบารมีของผู้นำที่มีสิ่งที่เหมือนกันทั้งสามคนถ้าใครเคยดู Godfather จะรู้จัก Vito Corleone เนาะใครเคยดู Peaky Blinders ก็จะรู้จัก Thomas Shelby ส่วนใครดู Batman นี่ก็จะรู้จัก Bruce Wayne ทั้งสามคนมีอะไรเหมือนกัน ที่ทำให้คนแบบยอมรับแล้วก็มีอำนาจมีบารมีข้อที่หนึ่งคือพวกเขาเป็นคนเงียบแต่ทุกคนฟังลองนึกถึงชายคนหนึ่งที่นั่งนิ่งๆเงียบๆอยู่ในห้องประชุม ไม่พูดอะไรเลย แต่ทุกคนจะคอยแบบเหลือบตามองเขาอะเคยไหมเคยแบบคุยกับใครแล้วเราพยายามเหลือบตามองเขาว่าเขาจะคิดเห็นยังไงเขาจะพูดอะไร อ่า สามคนนี้จะเป็นอย่างนั้นถ้าเขาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับเหมือนรอว่าเขาจะพยักหน้าหรือขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราจะรอ react จากเขาอะ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักของคำพูดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความดังแต่มาจากความเงียบก่อนพูดสามคนเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะวีโต้ คอร์เลโอเน่เนี่ยจะไม่พูดมากแต่ถ้าเขาสัญญาเนี่ยจะไม่มีใครแบบกล้าละเมิด โทมัสเชลบี้เนี่ยก็จะไม่ใช้คำพูดเพื่ออธิบายตัวเองเขาใช้มันเพื่อล่อใจเบี่ยงเบนหรือว่าควบคุมเกมส่วนบูชเวนหรือว่าแบทแมนเนี่ยเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยเพราะรู้ว่าคำพูดไม่เปลี่ยนอะไรนะครับแต่ว่าการกระทำเปลี่ยนได้ อ่ะคราวนี้มันมาผนวกกับ Insight Insight สำหรับ ซี อี โอ คือคำพูดเนี่ยจะมีพลังก็ต่อเมื่อมีคนเชื่อว่าคุณอ่ะคิดก่อนพูดและคุณพูดเมื่อจำเป็นอย่าพูดเพื่อลดความเงียบแต่ว่าให้ใช้ความเงียบเนี่ยเป็นเครื่องมือแทนข้อที่สองเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเจ็บปวดมาก่อนนะแล้วก็เลือกแบกทุกอย่างไว้ด้วยตัวเขาเองนะครับผู้นำทุกคนเนี่ยเคยเจ็บแต่บางคนเนี่ยเจ็บแล้วกลัว บางคนเนี่ยเจ็บแล้วแก้แค้น แต่คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดน่ะคือคนที่เจ็บแล้วเอาความเจ็บนั้นน่ะไปปกป้องคนอื่นความเจ็บเนี่ยถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจอาจจะเป็นความล้มสิ่งที่เคยล้มแผลบาดแผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นวีโต้เนี่ยเขาเคยเสียลูกชายเพราะสงครามอำนาจเนาะ เขาเปลี่ยนจากนักเลงเป็นผู้นำเพื่อไม่ให้ใครในครอบครัวตายอีกส่วนโทมัสเชลบี้เนี่ยแบกเอ่อ พี ที เอส ดี จากสนามรบนะเขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังแต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงวางแผนให้ทุกคนในครอบครัวรอดแบทแมนก็เห็นพ่อแม่ถูกฆ่าตายนะครับต่อหน้าเขาก็ไม่เลือกจะล้างแค้นแต่ว่าเขาเลือกจะล้างระบบเล่นกันระบบไปเลยนะถ้าเป็น insight ของ ซี อี โอ คือคุณไม่ต้องแสดงความเข้มแข็งทุกครั้งแต่ต้องรู้ว่าจุดเจ็บของคุณจะกลายเป็นพลังได้ยังไงและยิ่งคุณใช้มันเพื่อคนอื่นเนี่ยคุณจะยิ่งเป็นผู้นำที่คนศรัทธาข้อที่สามนะครับสิ่งที่พวกเขาไม่เหมือนกันคือพวกเขาเป็นผู้นำเพราะว่าไม่มีใครยอมตัดสินใจแทนลองนึกถึงว่า วันที่ทุกคนในทีมเงียบนะไม่มีใครกล้าตัดสินใจเพราะมันเสี่ยงเพราะมันแบบว่าไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงเพราะอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำยังไงแต่ทั้งสามคนอะทั้งสามคนนี้นะครับวีโต้โทมัสแล้วก็บูชเวนไม่เคยหลีกเลี่ยงการตัดสินใจไม่ใช่เพราะว่าเขารู้ทุกอย่างนะแต่เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครกล้าทำแทนถ้าเขาไม่ทำมันก็จะเกิดผลลัพธ์อาจจะทีมพัง หรือว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นที่มันไม่ดี วีโต้ตัดสินใจเรื่องยากเพราะไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูด โทมัสเนี่ยบอกกับพี่น้องว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะเขาคิดไว้หมดแล้วแม้ในใจเขาจะกลัวจริงๆถ้ารู้จักโทมัสเชลบี้ในใจเขาเปราะบางมากนะแต่เขาแบบมีความแบบแสดงออกมาด้วยความแข็งแกร่งนะฮะส่วนแบทแมนก็คือไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักการเมืองแต่เขาเป็นเพียงแค่เงาที่ตัดสินเรื่องที่สังคมไม่กล้าแตะคราวนี้เอาสิ่งนี้มาเป็น insight สำหรับ ซี อี โอ ก็คือผู้นำคือคนที่ยอมผิด เพื่อให้ทีมเดินต่อไม่ใช่คนที่รอคำตอบจากคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องถูกเสมอแต่คุณต้องรับผิดได้ทุกทางเลือกข้อที่สี่คือพวกเขามีบารมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่อำนาจนะฮะอำนาจคือสิ่งที่คุณได้จากตำแหน่งแต่บารมีคือสิ่งที่คนให้คุณแม้คุณไม่ต้องขอนะสามคนนี้ไม่เคยยกย่องตัวเองไม่เคยขอนะครับแต่ทุกคนในโลกของพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะเชื่อโดยไม่มีใครบังคับวิโต คอร์เลโอเน่เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเขาให้ก่อนเสมอ และค่อยเรียกรับคืน เขาไม่เคยบังคับใครแต่คนพร้อมตอบแทน คือเขาอ่ะจะให้คนอื่นแล้วก็บอกคนอื่นว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะผมก็จะขอจากคุณซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกนะสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ส่วนโทมัสเชลบี้เนี่ยเขาจะปกป้องทุกคนนะครับในครอบครัวในทีมแม้จะไม่ได้รักตัวเองเขาสร้างระบบให้คนรอดโดยไม่ขอคำขอบคุณคือโทมัสไม่ต้องการคำขอบคุณ คือเขาแบกทุกอย่างไว้ด้วยตัวเขาเองมันทำให้ทีมเขาอะเชื่อในตัวเขาส่วนแบทแมนก็ยอมถูกตราหน้าว่าเป็นวายร้ายเพราะรู้ว่าภาพลักษณ์ไม่สำคัญเท่ากันปกป้องคนคราวนี้มาสู่ insight ของความเป็น ซี อี โอ คือคุณสร้างบารมีจากความเสียสละที่ไม่มีใครเห็นและจากการตัดสินใจที่ไม่หวังเครดิตยิ่งคุณพยายามไม่เป็นผู้นำคนจะอยากให้คุณนำสรุปนะครับอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคืออำนาจที่คุณไม่ต้องใช้แต่คนอื่นให้คุณเองถ้าคุณกำลังเป็น Freshy Ceo กำลังสร้างทีมใหม่สร้างสตาร์ทอัพใหม่หรือแม้แต่กำลังเป็นหัวหน้าครั้งแรกจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่คุณต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุดเวลาที่ทุกอย่างมันมีโอกาสพังนะครับ ฝากติดตาม Mastermild Freshy Ceo ด้วยนะครับหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้